สวัสดีผู้เรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมครูธนากร โพธิ์จิตครับ จากที่ เคยเรียนรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้นะครับในเรื่องราวของสัตว์ป่านะครับ ในหน่วยการเรียนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบหรือหนึ่งมิตินะครับในการ ทำใบความรู้ในเรื่องของการเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับการร่วมอบรมจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิของเรานะครับ ในการอบรมสร้างบทเรียนออนไลน์ในครั้งนี้นะครับอ่ะมาเรียนรู้ดูนะครับสำหรับหน่วยที่หนึ่งครับ การเรียนรู้เรื่องสัตว์นะครับอ่าเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับ ผู้เรียนสู่ห้องการเรียนรู้นะครับ ในเรื่องราวของสัตว์นะครับ โดยครูเองนะครับ ธนากร โพธิ์จิต โรงเรียนมัธยมชัยมงคลระงามครับ อ่ะมาดูสัตว์ประเภทที่หนึ่งครับโอ้โห ช้างครับ ช้างนี่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ เห็นไหมครับ จะมีลักษณะเป็นยังไงครับ หูนี่ใหญ่ครับ มีงวงนะครับ มีงานะครับ ลักษณะหนังนี่จะเป็นหนังที่หยาบนะครับ โอ้โห ขนนี่หนาตึ๊บเลยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของช้างนะครับ ที่ทุกคนรู้จัก หรืออีกในหนึ่ง ก็คือ elephant นะครับ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้คร่าวๆคร่าวๆนะครับ สัตว์ประเภทที่สองครับ ม้าครับ ม้านะครับ โอ้โห รูปทรงเป็นสง่าครับ เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมอีกหนึ่งประเภทนะครับ มีวิวัฒนาการมา โอ้โห สี่สิบถึง สี่สิบห้า นะครับ ถึง ห้าสิบห้า ล้านปีนะครับ นี่คือเรื่องราวของม้า ก็เป็นอีก หนึ่งรูปแบบเมื่อนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นสัตว์ป่านะครับ ก็ได้ประยุกต์จนมาเป็นสัตว์ ที่นำมาเลี้ยงตามบ้าน และปัจจุบันก็ยังสามารถใช้ในการแข่งขันได้นะครับ นั่นก็คือม้านะครับ ประเภทต่อไปครับ เสือครับ หรือไทเกอร์นะครับ โอ้โห เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ มีลักษณะ คล้ายนะครับ หรืออยู่ในวงตระกูลเดียวกันกับ แมว หรือแมวนั่นเองครับนะครับ แต่ก็จะมีความสง่านะครับ ลำตัวจะใหญ่จะอาศัยอยู่ในป่านะครับ ความแข็งแรงในการวิ่งที่จะล่าเหยื่อเนี่ย โอ้โห ถือว่าเป็นสัตว์ที่น่ากลัวนะครับ อีกหนึ่งประเภทนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ กวางนะครับ หรือเดียนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ มีลักษณะ ขนยาวนะครับ หยาบนะครับ สีน้ำตาลนะครับ จะพบเห็นได้ตามป่านะครับ ก็ จะ เป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่า กิน กินหญ้าอ่อนครับนะครับ กินหญ้าอ่อน นะครับ ก็อีกหนึ่งประเภทนะครับอ่าประเภทต่อไปครับ ยีราฟนะครับโอ้โห จัดได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีความสูงที่สุดในโลกเลยนะครับเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ มีลักษณะเด่นคือลำตัวสูงสง่านะครับ ถิ่นกำเนิดก็อยู่แถบแอฟริกานะครับที่ พวกเราหรือทุกคนรู้จักกันแล้วนะครับและก็มาดูสัตว์ตัวสุดท้ายนะครับที่ครูนำมาให้ทุกคนได้เรียนรู้วันนี้ครับนั่นก็คือแรดนะครับโอ้โห เป็นยังไงครับแรดนะครับ น่ากลัวไหมครับแรดอือหือมองดูแล้วนะครับ เป็นสัตว์ที่มี แก่นสันหลังนะครับเลี้ยงลูกด้วยนมนะครับถือว่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่นะครับอาเรียกได้ว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดรองลงมาจากช้างเลยก็ว่าได้นะครับและมีความแข็งแรงมากนะครับสำหรับสัตว์ประเภทนี้ นะครับนี่ก็คือเรื่องราวของสัตว์ป่าหลายๆประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นแรดนะครับยีราฟนะครับกวางนะครับเสือนะครับหรือแม้จะเป็นม้า ช้างนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของสัตว์ป่านะครับที่ ครูได้นำมาเล่าให้ลูกๆนักเรียนได้ฟังกันวันนี้นะครับก็เจอกันในโอกาสหน้านะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ผมครูธนากรเอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ทอมมี่ เธอรู้บ้างไหม ว่าเขาจะดับไฟ ฟ้าวๆเฮ็ดงานเด้ ขอบใจมากและบิด เราไม่รู้มาก่อนเลย ว่าวันนี้ มหาลัยจะดับไฟ โธ่ แล้วงานเราจะเสร็จไหมนี่ คุณครูทอมมี่ต้องเฝ้าทำนะ เดี๋ยวไปก่อนละ ขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะรีบเซฟงานก่อนที่ไฟจะดับ โธ่ my god นี่เราทำงานมาตั้งนานไม่ได้เซฟงาน ไฟดับแล้ว เสียเวลาจังเลย